ครับผมเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้เราจะมาดูแนวทางการแก้ไขเครื่อง vivo นะครับที่ไม่สามารถเข้าใช้งานกล้องได้นะครับผมตัวนี้นะครับ ถ้าเข้ากล้องไปกล้องมันจะมืดนะครับผม ก็คือจะไม่สามารถกลับทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ จริงๆอ่ะตัวนี้กล้องมันเสียจริงๆนะครับผมถ้าท่านผู้ชมอยากรู้ว่ากล้องเราเสียจริงๆหรือไม่นะครับให้เราไปลองโหลดแอปใน Play Store มานะครับเป็นแอปกล้องนะครับผม ตัวนี้มันเป็นแอปกล้องที่ติดมากับตัวโปรแกรมในมือถือนะครับเข้าไม่ได้ถ้าเราไปโหลดแอปใน Play Store แล้วกล้องยังเข้าได้แสดงว่ากล้องเราไม่ได้เสียนะครับเป็นที่โปรแกรมแต่ตัวนี้เครื่องนี้ผมได้ทำการลอง test แล้วนะครับว่ากล้องมันใช้งานไม่ได้จริงๆครับกล้องมันเสียจริงๆนะครับตัวนี้ ลอง test โหลดแอปโหลดอะไรมาลอง test ดูแล้วนะครับก็ยังเข้าไม่ได้ ไปจบที่การเปลี่ยนกล้องนะครับผมเปลี่ยนกล้องจบนะครับผมเครื่องนี้โอเคครับส่วนมากนะครับกล้องหน้ามันจะไม่ค่อยเสียนะครับ เครื่องนี้นะครับเครื่องอื่นก็ลองดูดีๆนะครับบางทีมันอาจจะเป็นกล้องหน้าด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกล้องใหม่เข้าไปนะครับผม จะเป็นกล้องหลังตัวนี้นะครับผมซื้อมาใหม่เป็นตัวกล้องตัวนี้ โฟกัสหน่อย ถ้าเป็นไปได้นะครับให้เราหากล้องแท้ติดบอร์ดมือสองมานะครับผม ตัวนี้ผมก็ได้มาสภาพค่อนข้างดีอยู่นะครับแล้วก็ ถอดกล้องตัวเก่าออกนะครับวิธีถอดก็ใช้เล็บนะครับผม เนี่ยออกเลย ส่วนมากตัวนี้ครับมันเสียตัวล่างนะครับมันจะชอบเสีย โอเคครับ แล้วเราก็ใส่กล้องใหม่เข้าไปนะครับผม มันเป็นซ็อกเก็ตอยู่นะครับถ้าเราใส่ไม่ตรงมันจะไม่เข้าเราอย่าไปข่มแรงนะครับผมให้เราลองง้างๆข่มดูก่อนนะครับ โอเคครับแล้วเราก็ลองมา test เปิดเครื่องดูนะครับผม ว่ามันจะใช้งานได้ไหมนะครับอันนี้ผมไล่อาการจบมาแล้วนะครับว่า มันใช้งานได้นะครับเลยอยากมาแนะนำแนวทางให้เพื่อนๆนะครับเผื่อเพื่อนๆเจองานนะครับผมเราจะไม่ได้ไปงมโปรแกรมว่าเป็นที่โปรแกรมหรือเป็นที่ซอฟต์แวร์นะครับเพราะอันนี้ผมลองเล่นซอฟต์แวร์มาก่อนแล้วนะครับ หรือมันอาจจะเป็นบางเครื่องก็เป็นได้นะครับแต่เครื่องนี้มันจบที่เปลี่ยนกล้องใหม่นะครับผมเปลี่ยนกล้องใหม่คือจบเลยนะครับเครื่องนี้ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่ามันจะเข้าใช้งานได้ไหมนะครับ โอเคครับผมเลื่อนขึ้นมา ลองเข้ากล้องดูนะครับ ดูนะครับ ได้แล้วนะครับผมเห็นไหมครับอันนี้เป็นรูปแบตมือถืออีกเครื่องหนึ่งครับ นิ้วมือผม กลับไปกล้องหน้าดูดินะครับลองกลับไปกล้องหน้าดู เห็นไหมครับ อ่ามือผมทีนี้กลับไปกล้องหลังกล้องหลังมันมืดเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมเอาวางชิดไว้นะครับมันเลยมืดแล้วก็ยกกล้องขึ้นมานะครับ มันจะมีปุ่มกลับครับเอาง่ายๆเลยตัวกล้องเก่าเรามันกล้องตัวที่เราเปลี่ยนออกมันไม่มีปุ่มกลับนะครับ มันเสียจริงๆนะครับลองเทสมาแล้วนะครับผม โอเคครับสำหรับแนวทางการ เช็คกล้อง vivo เปลี่ยนกล้อง vivo ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเครื่องใครเข้าใช้งานกล้องไม่ได้ก็ลอง ลองดูครับผมลองไล่อาการนี้จบดูก่อนนะครับกล้องตัวนี้นะครับถ้าเราไม่ใส่ไปในซ็อกเก็ตนะครับผมเดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ กล้องตัวนี้นะครับถ้าเราไม่ถ้าเราไม่ใส่ไปในซ็อกเก็ตตัวกล้องก็จะเข้าไม่ได้เหมือนกันนะครับ หรือถ้าใส่ไว้แค่ตัวใดตัวหนึ่งกล้องก็จะใช้งานไม่ได้นะครับต้องใส่ให้ครบคู่กันทั้งสองนะครับผม ใส่ให้ครบคู่กันทั้งสองนะครับจึงสามารถใช้ได้ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังนะครับเพราะว่ากล้องตัวบนนี้จะเป็นเหมือนว่าเป็นเลนเลนโฟกัสหรือเลนอะไรสักอย่างนี่แหละครับแต่กล้องตัวล่างจะเป็นกล้องหลักนะครับ ส่วนมากตัวนี้มันจะชอบเสียนะครับ ตัวนี้ตัวที่นิ้วชี้ผมกำลังชี้อยู่นะครับโอเคครับสำหรับแนวทางก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับไปต่อกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผม